สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุพิชชาโพแดง ครูโอค่ะ ทำงานอยู่ที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านท่ากะบาก วันนี้เราจะมาศึกษาธรรมชาติของเด็กกันค่ะ คลิปที่หนึ่ง พี่ต้นน้ำนะคะ จากคลิปจะเห็นว่าพี่ต้นน้ำเอาของเล่นมาดัดแปลงทำเป็นเลื่อยเครื่องที่ใช้สำหรับตัดไม้ ควรส่งเสริมโดยการจัดกิจกรรมเกี่ยวกับอาชีพ ให้นักเรียนได้บอกถึงอาชีพที่ตนเองอยากจะเป็น ครูควรหาข้อมูลของอาชีพที่เด็กอยากจะเป็น หรืออาชีพในฝันของเด็ก และควรจัดหาของเล่นจำลองให้เด็กได้เล่นเพื่อส่งเสริมจินตนาการของเด็ก คลิปที่สอง พี่น้ำหวานกับพี่โอม จากคลิปจะเห็นว่าพี่น้ำหวานเห็นพี่โอมแต่งตัวไม่เรียบร้อย คือไม่ได้ติดกระดุมเสื้อและไม่ได้ใส่เอี๊ยม พี่น้ำหวานจึงช่วยแต่งตัวให้พี่โอม แต่ด้วยพี่โอมเป็นคนขี้ร้อนเลยไม่ยอมใส่เอี๊ยม ครูควรส่งเสริมโดยการจัดกิจกรรมให้เอื้อต่อความสนใจของนักเรียน จัดมุม จัดหาอุปกรณ์ เช่น เสื้อ กางเกง กระโปรง รองเท้า ให้นักเรียนได้ทดลองแต่งตัวด้วยตนเอง ควรให้นักเรียนได้สัมผัสของจริง แต่งตัวให้เพื่อนจริงๆ เพื่อส่งเสริมพัฒนาการด้านกล้ามเนื้อมัดเล็ก เพื่อส่งเสริมพัฒนาการด้านสังคม คลิปที่สาม นักเรียนทุกคนที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านท่ากะบาก คุณครูพานักเรียนนั่งสมาธิตอนเช้าก่อนเข้ากิจกรรมอื่น สังเกตได้ว่าเด็กจะไม่ชอบนั่งสมาธิ ครูควรส่งเสริมโดยการให้นักเรียนได้นั่งสมาธิก่อนที่จะเปลี่ยนไปทำกิจกรรมอื่นทุกๆครั้งที่จะเปลี่ยนกิจกรรม ครั้งละประมาณ สองถึงสาม นาที เพื่อเป็นการฝึกฝนให้เด็กได้นั่งสมาธิได้นานมากขึ้น คลิปที่สี่ พี่แพรว พี่พาว พี่หยก สังเกตได้ว่าโดยธรรมชาติของเด็ก เด็กมักจะชอบที่จะปีนป่าย ของเล่นที่ต้องนั่งเล่น แต่เด็กก็ต้องปีน ต้องป่าย ครูควรส่งเสริมโดยการจัดหาของเล่นที่เหมาะสำหรับให้เด็กได้ปีนป่าย เพื่อช่วยส่งเสริมพัฒนากล้ามเนื้อของเด็ก เพื่อพัฒนาด้านร่างกาย และเพื่อพัฒนาด้านสังคม คลิปที่ห้า พี่บาส จากคลิปจะเห็นว่าพี่บาสแอบกระโดดขึ้นอุโมงค์ แต่ก็กระโดดขึ้นไม่ได้ ครูควรส่งเสริมโดยการจัดหาบ่อทรายไว้สำหรับให้เด็กได้กระโดด เพื่อความปลอดภัยในการกระโดด เพื่อส่งเสริมพัฒนาการด้านร่างกายของเด็ก คลิปพิเศษ พี่หยก คุณครูให้นักเรียนนั่งสมาธิตอนเช้าก่อนที่จะทำกิจกรรมอย่างอื่น แต่พี่หยกนั่งหลับ คุณครูเองก็สังเกตเห็นว่าพี่หยกนั่งหลับนานมาก กรณีนี้คุณครูและผู้ปกครองต้องร่วมมือกันเพื่อแก้ไขปัญหาการนั่งหลับของพี่หยก คุณครูควรจัดกิจกรรมที่สนุกสนานเร้าใจ เช่น กิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะ หรือเล่นเกม ส่วนผู้ปกครองควรให้เด็กเข้านอนก่อนเวลาสองทุ่มค่ะ